หวานฉ่ำแอฟ นนกุลออกงานคู่ครั้งแรกหลังเปิดตัวเดี๋ยวพิงเดี๋ยวซบเจอแขกในงานแซวยับ แม้ยังไม่มีอีเวนต์คู่ออกสื่อด้วยกันอย่างเป็นทางการแต่ล่าสุดวันนี้วันที่ 18 ธันวาคม 66 คู่รักป้ายแดง อย่างนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรและพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์แต่งตัวสวยหล่อ เด่นสง่าออกงานสังคมด้วยกันอย่างเป็นทางการโดยทั้งคู่ควงแขนกันไปร่วมบลูคาร์เพตงานการกุศลงานหนึ่งซึ่งในงานมี sit down dinner งานนี้แอฟนนกุลนั่งดินเนอร์โต๊ะเดียวกัน และนั่งเก้าอี้ข้างกันชัดเจนตลอดงานนนกุลคอยดูแล take care แอฟเป็นอย่างดี ทั้งยังมีการถ่ายรูปถ่ายคลิปคู่กันหนุ่งหนิงเดี๋ยวพิงเดี๋ยวซบสาดหวานน้ำตาลหกแบบไม่เกรงใจคนโสดผ่านโซเชียลส่วนตัว ขณะที่เพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยของแอฟอย่างนักร้องสาวเสียงดีลูกว่าพิจิกา ที่ไปร่วมร้องเพลงงานดังกล่าวก็ไม่พลาดที่จะขอถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแอฟและคนของเพื่อน พร้อมกับปาแคปชั่นแซวที่ถูกอกถูกใจแฟนๆที่สุดว่า เจอเพื่อนและคนของเพื่อนเมื่อคืนในวันที่ซีรีส์ on air พอดีเลยเชียร์ฝุดฝุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหารักด้วยใจเธอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Find Yourself เครื่องหมายสี่เหลี่ยม GMM 25 เดี๋ยวไปดูย้อนทางวิวค่ะ ด้านพิธีกรชื่อดังป๋อมแปมนิติหนึ่งในแขกที่ไปร่วมงานก็มาขอถ่ายรูปกับแอฟนนกุลและแกล้งแอฟกับนนกุล ด้วยการยืนมือไปหยิกแก้มนนกุลคล้ายช็อตโปรโมทซีรีส์ที่แอฟก็ทำท่าเอามือไปหยิกแก้มนนกุลเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยวพร้อมกับโพสต์ดังกล่าวลงอินสตาแกรมและเขียนแคปชั่นแซวว่า คุณแอฟดูรูปแล้วพูดว่าแอฟว่าแล้วว่ามันต้องมีอะไรเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Blue Carpet Gala เครื่องหมายสี่เหลี่ยม UNICEF Thailand 75ทำเอาเพื่อนดาราศิลปินและแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์แซวทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่นนายเอนเตอร์ ไอเทน